ครับสวัสดีครับสวัสดีวันจันทร์นะครับนะ อ่าวันนี้ วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ เก้านะฮะวันที่เก้า มกราคมนะครับนะ อ่านี่จะให้ดูขนุนนะครับเสียบยอดขนุน อ่าเอายอดเบามาเลนะครับมาเสียบกับขนุนพื้นเมืองนะครับนะ อ่าก็ติดแล้วนะครับอันนี้ติดเรียบร้อยแล้วครับผมเห็นไหมฮะอ่า ติดแล้วกำลังเติบโตนะครับ ส่วนที่พลาดก็เยอะครับผม <laughs> เพราะขนุนรู้สึกว่าทำยากนะครับนะเสียบยอดยากมากนะครับ แต่ก็ทำได้นะครับผม นะทำได้ครับ อลองดูนะครับว่างๆลองเสียบยอดดูนะครับเอายอดพันธุ์ดีมาเสียบกับขนุนขนุนพื้นเมืองนะครับนะ อ่านี่เขาโตแล้วครับผม โอเคครับ ครับอันนี้ก็เป็นขนุน ทองประเสริฐนะครับเสียบยอดเหมือนกันนะฮะหาที่พลาดไปก็ หลายแผลเหมือนกันนะครับอันนี้ติดครับผมนี่ติดแล้วนะครับ อ่านี่ขนุนทองประเสริฐนะครับนะ อ่าครับโอเคนะครับนะ ทำได้ครับนะ พลาดเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ได้ลงมือทำเลยกันนะครับนะก็นี่ก็ติดแล้วครับผมโอเคครับ